ผู้หญิงก็เล่นได้นะครับอ่าโอเคนะฮะ หญิงก็ยิงได้นะครับคงจะแม่นด้วยนะฮะ
ล็อกไกลไหมเหรอ
อ่าล็อกไกไว้อ่าล็อกไกออกแล้วครับโอเคนะฮะอ๋อกดลงเลยโอเคนะครับตอนนี้เจ๊จัดเองนะฮะ โอ้โห แม่นมายิงไปเลยครับอ่าเหนียวไปเลยฮะมันเป็น ระบบเหนียวแม่นๆเล็งดีๆแบบ โอ้โห นะครับ โอ้โห ล้มเลยนะครับ สุดยอดนะฮะ อืม นะครับโอ้โห สุดยอด อืมน่าเล่นนะครับ ก็เล่นฝึกฝนในบ้านเลยนะครับตั้งแต่ป้องกันเรื่องสายตาด้วยฮะ นี่ก็ใส่หน้ากากนะฮะเห็นไหมฮะป้องกันทั้งโควิดทั้งเนี่ยโอเคนะฮะลูกจะหมดนะฮะตอนนี้ โอเคนะครับ